ขณะนี้เราพร้อมแล้วที่จะไปดูเหยี่ยว ตามโปรแกรมที่วางเอาไว้ เนื่องจากน้ำลงเรืออาจจะไปไม่ได้ เดี๋ยวเรารอขึ้นเรือนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดู ขอให้โชคดีวันนี้เจอเหยี่ยว
โดนแดด ทำไมเราโดนแดด
เวลา 5 โมงเย็นนะ จะไปดูเหยี่ยว ดูแดด แรงมากแม่ ลุยลุยลุย มาถึงแล้วนะครับ ไฮไลท์ของทริปนะฮะ การล่องแพชมเหยี่ยวนะครับผม แพนี่คือไม่เปียกน้ำนะครับ แต่ว่า safety ก็คือต้องใส่เสื้อไว้แบบนี้นะฮะ ไปแบบช้าๆเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน และในที่สุดนะฮะ น้องเหยี่ยวนะครับ ก็มาโชว์ตัวให้เห็นจริงๆนะฮะ จริงๆทั้งทริปเนี่ย มีอยู่ 3-4 ตัวนะครับผม แต่ว่าก็เน้นชมวิวบรรยากาศนะฮะ แล้วก็ที่แพเนี่ยเขาจะเปิดเพลงบิวให้นักท่องเที่ยวเนี่ยฮะ มีความครึกครื้นนะครับผม เราก็ enjoy ไป และนี่นะครับ สิ่งที่ผมคาดไม่ถึงนะฮะ น้องปูสีน้ำเงินนะครับ เป็นสีตามธรรมชาตินะฮะ คิดว่าน่าจะเกิดจากสารอาหารพวกเปลือกหอยอะไรที่เขากินเข้าไปนะฮะ อันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะฮะ ปูสีน้ำเงินแบบนี้ตัวก็ประมาณปูใหญ่กว่าปูลมนะฮะ แต่ก็ไม่ถึงปูนาปูดำนะฮะ แต่ดูนะครับ ความมหัศจรรย์ของเขานะฮะ สีแบบชัดเจนแล้วก็มีอยู่เยอะมากๆเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าปูอะไรก็ไม่ได้ถามเขานะครับ แต่มีอยู่เยอะจริงๆฮะสำหรับป่าชายเลนทางนี้นะครับ